ทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับดิฉัน Ami ครูหมอดูตาทิพย์พลังจิตนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการทำนายราศีกรกฎนะคะเป็นช่วงระหว่าง วันที่ สิบสอง มิถุนายนจนถึง สามสิบ นะคะมิถุนายนเดือนนี้นั่นเองนะคะการดูโหราศาสตร์ของดิฉันจะดูสองตำราค่ะตำราแรกเป็นพลังตัวเลขพญานาคราชและตำราที่สองเป็นตำราไพ่ยิปซีพลังจิตทั้งสองตำราดิฉันเขียนขึ้นมาเองนะคะฉะนั้นก่อนที่จะไปทำนายดวงชะตาค่ะนะคะคลิปนี้เป็นการดูโหราศาสตร์แบบทั่วไปไม่ได้เจาะจงเฉพาะดวงชะตาของใครใดๆทั้งสิ้นนะคะฉะนั้นหากการทำนายพลังงานออกมาดีให้เพื่อนๆนำหรือรับไว้ไปประกอบในการใช้ชีวิตแต่หากพลังงานออกมาไม่ดีให้ทิ้งไปเลยค่ะเพราะเป็นการดูโดยทั่วไปและเป็นการดูระยะสั้นเท่านั้นนะคะก่อนที่เราจะไปดูโหราศาสตร์นะคะดิฉันจะมีพูดเรื่องพลังจิตเสมอนะคะกฎแรงดึงดูดค่ะพอดิฉันเขียนหนังสือเรื่องกฎแรงดึงดูดอยู่นั่นเองนะคะทุกความสำเร็จของเราค่ะเกิดจากอารมณ์ความรู้สึกของเราเสมอไปสังเกตตั้งแต่เล็กจนโตค่ะเราอยู่กับพลังภายในตัวของเราหรือโลกภายในของเรานั่นก็คือความคิดค่ะส่งผลเป็นอารมณ์และส่งผลเป็นการกระทำผลลัพธ์ตามมาค่ะวันนี้หากเราควบคุมนะคะความคิดอารมณ์ของเราได้ค่ะเราจะชนะทุกปัญหาเราจะแก้ปัญหาได้และเราจะกำหนดชีวิตของเราได้นั่นเองนะคะเรามาดูโหราศาสตร์กันเลยค่ะนะคะการดูโหราศาสตร์ดิฉันจะเริ่มจากพลังตัวเลขก่อนนะคะและหลังจากนั้นค่ะดิฉันก็จะดูไพ่ยิปซีตามนะคะสำหรับนะคะวันนี้นะคะราศีกรกฎค่ะกรกฎในช่วงนะในช่วงเดือนนี้ตั้งแต่วันที่สิบสองมิถุนายนจนถึงสามสิบนะคะเรื่องการงานก่อนเลยค่ะการงานช่วงนี้ค่ะนะคะการงานช่วงนี้เราอาจจะนะคะเจอปัญหาเข้ามานะโอ้โหหลายทิศหลายทางมากค่ะลุมเล้าเราเลยนะคะโอ้โหบางทีก็มีงานลาดงานหลวงเข้ามาหลายทางค่ะนะและก็มีทั้งบริวารจากการทำงานก็นำปัญหามาให้เราต้องแก้ ต้องไขกันนะฉะนั้นช่วงนะช่วงนี้เป็นช่วงของการแก้ปัญหาค่ะให้ใจเย็นๆไว้อย่าใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหาโดยเด็ดขาดนะคะช่วงนี้เนี่ยเราจะมีภาวะของอารมณ์ที่อาจจะร้อนรนฉะนั้นต้องระวังอารมณ์นะคะถ้าเราควบคุมอารมณ์ได้เราจะชนะและแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะสำหรับความรักค่ะความรักช่วงนี้เป็นยังไงนะคะความรักช่วงนี้ก็อารมณ์เช่นเดียวกันมันเกี่ยวนะเกี่ยวกับงานเรานั่นเองพอเรามีงานที่มัน นะมีแต่ความวุ่นวายก็นะบางทีเราก็มักจะนำอารมณ์เหล่านั้นค้างนะไปใช้ในครอบครัวฉะนั้นเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะช่วงนี้คนมีคู่แล้วนะคะเวลาคุณนะมีครอบครัวแล้วอย่าเอาปัญหางานไปต่อที่นะคะที่ทำงานเพราะอขออภัยอย่าเอาเรื่องความ ปัญหาในที่ทำงานไปใช้กับนะคะไปไปต่อในที่บ้านหรือครอบครัวของคุณนะคะฉะนั้นในช่วงนี้ค่ะเรื่องความสัมพันธ์ให้ใจเย็นๆไว้นะคะอย่าใจร้อนนะคะนะให้ระมัดระวังอารมณ์ร้อนฉุนเฉียวส่วนเรื่องการเงินเป็นยังไงช่วงนี้การเงินของเรานะคะช่วงนี้ก็อาจจะมีรายจ่ายเข้ามานะคะไม่คาดฝันต้องระวังด้วยนะคะรายจ่ายในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพค่ะก็ระมัดระวังนะคะช่วงนี้ดูแลตัวเองไว้ค่ะนะคะมีเวลาก็แบ่งนะแบ่งเงินการเงินไว้ส่วนหนึ่งไว้สำหรับดูแลสุขภาพของเรานั่นเองและก็อย่าลืมออกกำลังกายเพื่อให้เราแข็งแรงเสมอนั่นเองนะคะส่วนในเรื่องสุดท้ายเรื่องสุขภาพนะคะช่วงนี้ก็อาจจะเป็นหวัดง่ายภูมิแพ้นั่นเองนะคะนี่ก็คือตัวเลขโดยภาพรวมกว้างๆนะคะดิฉันคงไม่ได้ไปอ่านเจาะลึกรายละเอียดแต่เป็นอ่าเป็นการทำนายระยะสั้นๆเท่านั้นเองเรามาดูไพ่ยิปซีกันค่ะนะคะไพ่ยิปซีจะใช้ไพ่สองนะสองพลังงานค่ะมีสีชมพูกับสีดำนะคะสีชมพูจะเป็นไพ่หลักในการทำนายนะคะส่วนสีดำจะเป็นไพ่ขยายความหมายค่ะจะจับไพ่ด้วยกันเจ็ดใบนะคะเป็นการทำนายแบบนะคะดวงจรระยะสั้นนั่นเองนะคะ อ่ะก็ดิฉันก็จะเลือกไพ่มาเจ็ดใบนะคะอ่าใบที่หนึ่งค่ะนะคะใบที่หนึ่งใบที่สองค่ะนะคะ ใบที่สามค่ะนะคะใบที่สี่ค่ะนะคะ อ่าใบที่ห้าค่ะนะใบที่ห้านะคะ ใบที่หกค่ะนะใบที่เจ็ดค่ะและก็ตามด้วยไพ่ ขยายค่ะนะไพ่ขยายนะคะ อ่าไพ่ขยายความหมายค่ะนะอ่าแผ่นแรกค่ะแผ่นที่สองค่ะนะแผ่นที่สามค่ะ แผ่นที่สามนะคะ แผ่นที่สี่ค่ะแผ่นที่ห้านะคะ อ่าและหกเจ็ดนะคะก็จะอ่านสรุปไปเลยนะคะเพื่อน อ่าโดยรวมแล้วนะคะชะตาชีวิตคุณในเดือนนี้ในช่วงสิบสองจนถึงสิ้นเดือนนะคะอ่าที่โดดเด่นเลยงานค่ะนะคุณก็มีภาวะเป็นผู้นำนะคะเป็นผู้นำคนด้วยนะคะนะมีความก้าวหน้าเรื่องงานนะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่นะอาจจะมีหลายๆอย่างเข้ามาหาคุณนะคะช่วงนี้นะคะก็มีหลายเรื่องเข้ามาเพราะคุณก็เป็นคนที่มีเป้าหมายมีสิ่ง ต่างๆที่ปรารถนาที่จะต้องการทำหลากหลายอย่างอยู่นะคะและก็ยังมีนะไพ่นี้หมายถึงไพ่ของความเป็นผู้นำมาขยายความหมายให้นะคะฉะนั้นคุณอาจจะได้มีการเริ่มทำสิ่งใหม่ๆหรือกำลังมีแผนที่อาจจะเป็นเจ้าของกิจการหรืออาจจะมีแผนที่อยากจะนะอยากที่จะนะคะไปลงทุนทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ได้เงินเข้ามานั่นเองนะคะและตอนนี้เป็นช่วงของการเรียนรู้และรอนะคะช่วงเดือนนี้เนี่ยเหมาะกับการเรียนรู้มากที่สุดอย่าเพิ่งใจร้อนไปลุยไปทำอะไรนะคะเรียนศึกษาหาข้อมูลก่อนค่ะพอคุณศึกษาหาข้อมูลเต็มแล้วคุณลุยลุยลุยทำค่ะก็จะดีไพ่ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งเกี่ยวกับชะตาชีวิตของคุณเป็นคนที่นะคะเป็นคนที่มีเป็นคนที่มีวินัยมีระเบียบนั่นเองจะทำอะไรก็แล้วแต่มักจะมีแผนระเบียบอยู่ในตัวเองนะคะฉะนั้นเรื่องเรื่องชะตาโดยรวมของคุณช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนกับเราเนี่ยนะเป็นอัศวินนั่นเองรอที่จะไปสู้รบนะคะถ้าพูดง่ายๆก็คือรอคอยบางอย่างที่เราอาจจะมีเป้าหมายที่อยากจะทำนะและตอนนี้ก็เหมือนกับกำลังศึกษาเรียนรู้อยู่นั่นเองนะคะเรามาดูเรื่องการเงินสักเล็กน้อยการเงินเป็นยังไงการเงินช่วงนี้นะคะอ่าโอ้โหไพ่ตรงกันเลยนะเพื่อนดูนะคะไพ่สองสีเป็นไพ่ที่นะคะเหมือนกันเลยมันบังเอิญมากเลยนะคะไพ่สองสีค่ะแต่จับมาเหมือนกันเลยแล้วเป็นตำแหน่งการเงินด้วยนะคะ อ่านะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยฉะนั้นนะ คุณอาจจะได้รับข่าวดีเรื่องการเงินอาจจะเข้ามาจากความรู้หรือ sixth sense พิเศษของคุณองค์ในองค์ในของคุณเทพเทวดาก็ได้อาจจะนำพาการเงินโชคลาภมาให้กับคุณนะหรือคุณอาจจะได้เริ่มทำธุรกิจอะไรใหม่ๆและทำให้สิ่งที่นะคุณไปลงทุนได้เงินมาค่ะหรือคุณอาจจะลงทุนไปไว้นานแล้วอาจจะได้รับผลกำไรนะคะอย่างเช่นอาจจะเคยไปลงทุนในหุ้นคริปโตสินทรัพย์อะไรไว้ก็แล้วแต่นะคะปรากฏว่ามันได้รับผลลัพธ์กลับมานั่นเองนะคะฉะนั้นเดือนนี้อาจจะได้รับเงินก้อนจากโชคลาภหรือสิ่งที่คุณเคยทำไว้นั่นเองนะคะเพราะขึ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะจะได้รับสิ่งที่คุณทำมาหรือพรอะไรก็แล้วแต่นะคะที่คุณอาจจะได้นะคะหรือคุณอาจจะมีไอเดียความคิดและสิ่งนี้ไปทำให้คุณได้เงินมานั่นเองนะคะอ่าเรามาดูในส่วนของครอบครัวบริวารหรือความรักค่ะถ้ามีครอบครัวแล้วความรักโดยรวมนะคะ ก็ยังถือว่าไปในทิศทางที่ดีค่ะเพราะยังมีนะยังมีเหตุมีผลกันอยู่ยังเข้าใจกันอยู่ยังรักกันดีอยู่นะคะไพ่โดยรวมคนโสดเป็นยังไงคนโสดก็อาจจะมีคนสูงวัยเข้ามาหาเรานะคะอาจจะได้เจอคนที่สูงวัยนิสัยเหมือนผู้หญิงเข้ามาหาเราได้นะคะอ่าเราไปดูบริวารค่ะบริวารเป็นยังไงภาพรวมนะคะของบริวารก็อาจจะนำปัญหาอะไรมาให้เราหน่อยให้เรานะอ่าวุ่นวายจิตใจเล็กน้อยนะคะแต่ไม่เยอะค่ะนี่ไพ่ขยายนะคะโดยรวมบริวารนำพาสิ่ง นะที่จะมาขอความช่วยเหลือให้เราแก้ปัญหาโดยและเราก็สามารถแก้ให้เขาได้ค่ะนะคะบริวารไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรมากมายค่ะนะก็มันก็มาให้เราต้องคิดนะบ้างนั่นเองนะคะและก็ผ่านไปค่ะไม่มีปัญหาอะไรมากมายเรามาดูเรื่องการงานมั่งค่ะช่วงนี้การงานเป็นยังไงนะงานหักโหมมีหลายเรื่องเข้ามานะคะมีมาให้เราต้องแก้นะคะในเรื่องของการงานนะคะมีในเรื่องของนะคะเพื่อนร่วมงานปัญหาในที่ทำงานค่ะเพราะไพ่นี้เป็นไพ่ดาบอยู่และก็เป็นอัศวินอยู่ในสนามรบด้วยนั่นหมายความเวลาคุณทำงานอาจจะเจอคู่แข่งหรือเจอนะคะเพื่อนร่วมงานอะไรนำปัญหามาให้คุณต้องแก้ต้องมาคิดนะคะและอาจจะเจอสถานการณ์ต้องตัดสินใจนะคะนะและคุณฝ่าฟันไปได้ไหมไพ่นี้เป็นไพ่อัศวินและเป็นไพ่ขยายนะคะคุณจะตัดสินใจแก้ปัญหาผ่านไปได้ด้วยดีค่ะนะคะเรามาดูในเรื่องของอนาคตนะคะในระยะสั้นๆค่ะของภาพรวมนะคะเป็นยังไงนะคะไพ่ใบนี้เรื่องอนาคตรอคอยสิ่งที่คุณรอคอยค่ะนะคะจะเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ค่ะมันเกิดตาชั่งขึ้นนะคะเกิดตาชั่งหมายความว่านะคะสิ่งที่คุณรอคอยมันต้องมาจากตัวคุณเป็นหลักนะคะมาจากความสามารถของของคุณเป็นหลักฉะนั้นสิ่งที่คุณรอคอยทำมันให้ดีที่สุดค่ะและความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นกับคุณเองนะคะไพ่สรุปสำหรับเดือนนี้เลยนะคะอย่าคิดมากค่ะไพ่นี้บ่งบอกถึงความเครียดความคิดวิตกกังวลกับนะคะอาจจะเป็นในเรื่องที่ทำงานของคุณนะปัญหางานที่คุณนะเจอ เจอเข้ามานะเพื่อนร่วมงานบ้างหรืออาจจะเป็นสิ่งที่คุณ เข้าไปเกี่ยวข้องต่างๆค่ะก็นำนะให้คุณต้องคิดมากวิตกกังวลฉะนั้นไพ่ใบนี้สวดมนต์ไหว้พระค่ะสวดมนต์ไหว้พระดึงสติเรามาอยู่กับปัจจุบันค่ะนะคะการภาวนาจิตหรือการฟังคลื่นพลังงานดีๆค่ะจะช่วยดึงจิตเรามาอยู่ในคลื่นพลังงานดีๆและทุกสิ่งทุกอย่างเราจะแก้ปัญหาได้หมดเลยค่ะความสำเร็จก็มาเงินก็มาทุกสิ่งทุกอย่างมาจากคลื่นแรงสั่นสะเทือนหรือคลื่นอารมณ์ของเราเป็นหลักค่ะนะนี่ก็คือวิธีแก้แก้แบบวิทยาศาสตร์ค่ะเพราะชีวิตเราเนี่ยมันอยู่ที่จิตเลยเราดึงดูสิ่งต่างๆที่เป็นปัญหาเข้ามาในชีวิตเราก็เพราะจิตของเราและเวลาเราแก้เราก็ต้องแก้ที่จิตของเราดึงจิตเรามาอยู่กับปัจจุบันและวิธีการดึงจิตก็คือการสวดมนต์ไหว้พระการนะคะ ทำสมาธิค่ะหรือฟังคลื่นพลังงานค่ะเขาเรียกฟังคลื่นเสียงนั่นเองนะคะคลื่นเสียงก็มีหลายระดับค่ะเราอาจจะไปดูใน Google YouTube ก็ได้มีเรื่องเกี่ยวกับคลื่นพลังงานต่างๆค่ะเราก็ฟังฟังให้มันเหมาะกับเราเราเครียดเรื่องงานเราก็ฟังคลื่นพลังงานเกี่ยวกับงานถ้าการเงินเราก็ฟังคลื่นเกี่ยวกับการเงินค่ะจะช่วยปรับ ปรับพลังภายในตัวของเราและจะ และเราก็จะมีพลังงานไปดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานะคะนี่ก็คือการทำนายในวันนี้สำหรับราศีกรกฎค่ะนะคะ อ่ะปิดท้ายด้วยพลังจิตค่ะ วิทยาศาสตร์มีคนมีการค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับคลื่นพลังงานในตัวมนุษย์ค่ะนะคะคลื่นพลังงานในตัวมนุษย์นะคะ วันนี้ดิฉันจะพูดถึงศูนย์พลังงานค่ะ ในตัวเรามีศูนย์พลังงานสำคัญสำคัญนะคะ ทางการแพทย์ด้วยวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ ทางการแพทย์เนี่ยก็ศูนย์พลังงานพวกนี้นะคะ มันส่งผลต่อสุขภาพของเรามากนะคะ มีแปดศูนย์ค่ะ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของจักรราศีนั่นเองนะคะ ทั้งศูนย์พลังงานมีความสำคัญต่อชีวิตเราหมดเลยและสุขภาพค่ะนะคะ ฉะนั้นสิ่งสำคัญค่ะ ถ้าวันนี้เรามีปัญหาเรื่องการงานสังคมนะคะ มันเกี่ยวกับศูนย์พลังงานที่หนึ่งค่ะนะคะ เกี่ยวกับสังคมนะคะ เกี่ยวกับนะคะความสัมพันธ์ศูนย์พลังงานที่หนึ่งมันเกี่ยวกับนะบริเวณ อวัยวะสืบพันธุ์เราค่ะ หรือบริเวณรังไข่เรานะคะ นั่นก็คือบริเวณจุดที่เรานะคะมีความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ นั่นคือถ้าเรามีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ มีปัญหาเรื่องความรักค่ะ นั่งสมาธิรู้สึกไปที่ศูนย์พลังงานและขอบคุณศูนย์พลังงานบ่อยๆ ส่งคลื่นความรักความเมตตาไปที่ศูนย์พลังงานมีผลการวิจัยเรื่องพลังงานนะคะ ปรากฏว่าทำให้สุขภาพดีด้วยนะคะ ใครมีปัญหาเรื่องรังไข่มดลูกนะ มันก็จะมีอ่า มันจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ และก็หายไปเลย นั่นคือผลการวิจัยเรื่องการแพทย์และวิทยาศาสตร์นะคะ โดยดอกเตอร์โจดิสแพซ่านั่นเอง เรื่องศูนย์พลังงานในร่างกายเราค่ะนะคะ นี่ก็คือสำหรับคลิปในวันนี้นะคะสำหรับคนราศีกรกฎค่ะนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะ ใครติดตามนะ ใครชอบแนวแบบที่ดิฉันทำนาย ก็สามารถกด ซับสไครบ์ ติดตามไว้ได้นะคะ สวัสดีค่ะ